พี่น้องที่รัก พระเจ้าของเราทรงเป็นความรัก และความรักที่พระองค์ทรงมีต่อมวลมนุษย์เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไข และก็ไร้ขอบเขตจำกัด ความรักดังกล่าวนี้ มาถึงจุดสูงสุด บนกางเขนที่ใช้ตรึงพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ เพราะฉะนั้นกางเขนจึงเป็นเครื่องหมายแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และก็ท่อทางแห่งความรอดพ้น สำหรับเรามนุษย์ทุกคน ในโอกาสที่เรามา ชุมนุมกันเพื่อฉลองปีแห่งความเชื่อ ระดับเขตของเราในครั้งนี้ ก็คิดว่า คงจะเป็นประโยชน์มากทีเดียว ถ้าเรามาทำความรู้จัก และก็ทำความเข้าใจ เกี่ยวกับความหมาย ของกางเขนสักนิดหนึ่ง กางเขน ที่ใช้ตรึงพระเยซูเจ้า และก็กางเขนที่เราใช้แบกร่วมกัน ในเช้าวันนี้ และก็จะแห่ร่วมกันด้วยในบ่ายวันนี้ ประกอบด้วย ไม้สองชิ้น ชิ้นแรก เป็นชิ้นที่เป็นแนวตั้งนะครับเป็นชิ้นที่เป็นแนวตั้งแบบนี้ เป็นสัญลักษณ์แทนความรักของพระเจ้า ที่มีต่อเราทุกคนในพระวรสารในวันนี้ พระเยซูเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า พระเจ้าทรงรักโลกอย่างมาก จึงประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระบุตร จะไม่พินาศ แต่จะมีชีวิตนิรันดร พระบุตรของพระเจ้าเสด็จมาในโลกนี้เพื่อสิ้นพระชนม์แทนเรา พระองค์ทรงยอมรับการเฆี่ยนตี การดูถูกเหยียดหยาม การเยาะเย้ย และก็การทรมานทุกอย่าง เพราะพระองค์ทรงรักเรา พระองค์ทรงรับเอาบาปทั้งหมดของเรา ไว้บนบ่าของพระองค์ พระองค์ผู้ซึ่งเป็นลูกแกะของพระเจ้า และก็มหาสมณะผู้ยิ่งใหญ่ ทรงทนทุกข์ทรมานด้วยความเป็นพระทัย เพื่อปลดปล่อยเราแต่ละคน ให้เป็นอิสระจากบาป และก็ความตายตลอดนิรันดร เมื่อได้รำพึงถึงพระทรมานและก็การสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซูเจ้า ผู้รู้ท่านหนึ่งได้เปรียบเทียบพระเยซูเจ้า เหมือนกับเครื่องกรองน้ำ ดังที่เราทราบกันดี เมื่อน้ำสกปรกที่ไหลผ่านเครื่องกรองน้ำมันจะสกัดและก็เอาความสกปรกเก็บไว้ในตนเอง และก็ปล่อยน้ำที่สะอาดออกมา ไม่เหมือนกับท่อน้ำธรรมดาที่ทำหน้าที่เพียงแค่ส่งต่อน้ำเท่านั้น เครื่องกรองน้ำจะเปลี่ยนน้ำสกปรกให้กลายเป็นน้ำที่สะอาด เหมาะที่เราจะนำไปใช้ดื่มและก็ใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วย เราสามารถพบคุณสมบัติดังกล่าวนี้ในตัวของพระเยซูเจ้าของเรา เหมือนกับเครื่องกรองน้ำชั้นเลิศ พระองค์ทรงทำให้โลกของเราเนี่ยสะอาดและก็บริสุทธิ์ พระองค์ทรงรับเอาความเกลียดชังไว้กับพระองค์ แปรเปลี่ยนมัน และก็ปล่อยความรักและก็การให้อภัยออกมาสู่โลก พระองค์ทรงเก็บเอาความหวาดกลัวไว้กับพระองค์ แปรเปลี่ยนมัน และก็ปล่อยเสรีภาพ และก็อิสรภาพออกมาสู่โลก พระองค์ทรงรับเอาความอิจฉาริษยาไว้กับตัวของพระองค์เอง แปรเปลี่ยนมัน และก็ปล่อยความชื่นชม และก็ความปรารถนาดีมาสู่โลกของเรา ชิ้นที่สองเป็นชิ้นที่เป็นแนวนอน เป็นสัญลักษณ์แทนเสียงเรียกของพระเยซูเจ้า ที่ให้เราแต่ละคนรักซึ่งกันและกัน เหมือนกับที่พระองค์ทรงรักเรา เป็นการตอบสนองของเราต่อความรักของพระองค์ และก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้ภารกิจแห่งรักของพระองค์ที่มาถึงจุดสูงสุดบนกางเขนครบบริบูรณ์ไปด้วย สองข้างของชิ้นที่เป็นแนวนอน ยังสามารถเป็นสัญลักษณ์แทนสองวิธีทางที่เราแต่ละคนจะสามารถรักซึ่งกันและกันด้วยนั่นเอง วิธีทางแรกที่เราสามารถรักซึ่งกันและกันได้ก็คือความสัมพันธ์ที่ดีที่เรามีต่อกันและกัน เพราะคิดว่าสิ่งที่ทำให้พระเยซูเจ้าของเราเนี่ยต้องเจ็บปวดพระทัยมากที่สุดก็คือความแตกแยก เมื่อความเป็นพี่น้องของเราเนี่ยถูกทำลายลง พระองค์ทรงบอกกับเราว่าถ้าท่านมีความรักต่อกัน ทุกคนจะรู้ว่า ท่านเป็นศิษย์ของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะรักที่จะให้อภัยที่จะยอมรับซึ่งกันและกัน ไม่เช่นนั้นศาสนาและก็ความเชื่อของเราจะกลายเป็นสิ่งที่น่าละอายในสายตาของคนอื่น เราไม่สามารถบอกว่าเรารักพระเยซูเจ้าได้ ขณะที่เราแต่ละคนยังเกลียดชัง ยังเอารัดเอาเปรียบยังนินทาว่าร้ายและก็ยังสงสัยซึ่งกันและกัน วิธีทางที่สองที่เราสามารถรักซึ่งกันและกันได้ก็คือ การรับใช้ ซึ่งกันและกัน ถ้าความรักคือการรับใช้ สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าต้องการบอกเรา ผ่านทางกางเขนของพระเยซูเจ้าก็คือ เราต้องรับใช้ซึ่งกันและกัน พระเยซูเจ้าทรงบอกเราอย่างชัดเจนว่า พระองค์มิได้มาเพื่อให้คนอื่นรับใช้ แต่มาเพื่อรับใช้ผู้อื่น และก็มอบชีวิตของตนเองเป็นสินไถ่เพื่อมวลมนุษย์ เราสามารถมองเห็นกิจการยิ่งใหญ่นี้อย่างชัดเจน บนกางเขนที่ใช้ตรึงพระองค์ พระองค์ยังทรงบอกเราอีกว่าถ้าผู้ใดอยากติดตามเรา ก็จงเลิก นึกถึงตนเองจงแบกไม้กางเขนของตนทุกวัน และก็ ติดตามเรา แน่นอนการ เสียสละการอุทิศตนเองเพื่อเห็นแก่คนอื่น และก็การรับใช้คนอื่นนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่นี่แหละคือความหมายของกางเขนที่เราแต่ละคนต้องแบกเพื่อติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ดังนั้นเพื่อที่จะเลียนแบบและก็ติดตามพระองค์เราต้องพร้อมที่จะตัดสละตนเองพร้อมทั้งอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงและก็ความร่ำรวยฝ่ายโลกนี้ของเรา และก็มาเรียนรู้จักการรับใช้ซึ่งกันและกันเหมือนที่พระองค์ทรงรับใช้เราแต่ละคนจนถึงที่สุดนั่นก็คือจนกระทั่งยอมตายบนไม้กางเขน แทนเรา ในบทอ่านที่สองในวันนี้ซึ่งเป็นบทอ่านจากจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวฟิลิปปี นักบุญเปาโลได้สรุปเรื่องนี้ ไว้อย่างน่าประทับใจว่า แม้ว่าพระองค์ทรงมีธรรมชาติพระเจ้า พระองค์ก็มิได้ทรงถือว่าศักดิ์ศรีเสมอพระเจ้านั้นเป็นสมบัติที่จะต้องหวงแหน แต่ทรงสละพระองค์จนหมดสิ้น ทรงรับสภาพดุจทาสเป็นมนุษย์ดุจเรา ทรงแสดงพระองค์ในธรรมชาติมนุษย์ทรงถ่อมพระองค์จนถึงกับยอมรับแม้ความตายเป็นความตายบนไม้กางเขน เมื่อพูดถึงความรัก และก็การรับใช้ซึ่งกันและกัน ก็คิดว่าแม่พระของเราเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดในเรื่องนี้ พระนางรีบไปช่วยนางเอลิซาเบธทันทีที่ทราบว่าญาติคนนี้ของพระนางต้องการความช่วยเหลือ เพราะว่านางตั้งครรภ์ตอนอายุมากแล้ว แม้ว่าตอนนั้นแม่พระเองก็ทรงตั้งครรภ์ด้วยเช่นเดียวกัน พระนางยังทรงไวต่อความต้องการของคู่บ่าวสาวที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลีอีกด้วย พระนางอุทิศตนรับใช้พระเยซูเจ้า และก็นักบุญโยเซฟอย่างไร้ที่ติ มีส่วนร่วม และก็ช่วยเหลือกลุ่มวิเศษชนในสมัยเริ่มแรก พระนางทรงอยู่กับพวกเขาอธิษฐานภาวนา และก็ทำกิจการต่างๆร่วมกับพวกเขา ก็คิดว่านี่แหละคือสิ่งที่พระเยซูเจ้าต้องการจากพวกเราทุกคน พี่น้องที่รักในโอกาสฉลองปีแห่งความเชื่อ ระดับเขตของเราในวันนี้ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานภาวนาวอนขอพระเยซูเจ้าให้ทรงช่วยเหลือเรา แต่ละคนให้มีความเชื่อนับวันยิ่งเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นในความรักอันหาขอบเขตไม่ได้ของพระองค์ และก็ให้เราแต่ละคนเนี่ยตอบสนองต่อความรักดังกล่าวนี้ ด้วยการเรียนรู้ที่จะรักซึ่งกันและกัน โดยทางความสัมพันธ์ที่ดีที่เรามีต่อกัน และก็โดยทางการรับใช้ซึ่งกันและกันด้วย ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน